การที่ Microsoft และ Google ต่างฝ่ายต่างขิง ช่วงชิงเบอร์หนึ่งว่าแชทบอท เอ ไอ ของใครดีกว่ากัน เดินหน้าพัฒนา Machine Learning และโมเดลภาษาด้วยปัญญาประดิษฐ์ ประโยชน์จึงตกอยู่ที่ผู้ใช้อย่างเราจะได้ว้าวกับความก้าวหน้าอีกระดับ เมื่อล่าสุด Google วางเป้าหมายพัฒนาโมเดลภาษา เอ ไอ ที่สามารถรองรับได้มากถึง หนึ่งพัน ภาษา ด้วยระบบที่ชื่อว่า Universal Speech Model หรือ ยู เอส เอ็ม ถูก train เรื่องการพูด สิบสอง ล้านชั่วโมง ยี่สิบแปด พันล้านประโยคในกว่า สามร้อย ภาษา พร้อมเคลมว่านี่เป็นตระกูลของรูปแบบภาษาที่ล้ำสมัย ต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมผ่านซับไตเติลส์ ไอแซค คาสเวล นักวิทยาศาสตร์การวิจัยของ Google Translate กล่าวว่า สำหรับผู้พูดภาษากลุ่มชาติพันธุ์ส่วนใหญ่มักจะรู้สึกเหมือนโลกแห่งเทคโนโลยีไม่สนใจพวกเขาแม้แต่น้อย ดังนั้นเครื่องมือการแปลออนไลน์จึงเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากในการแสดงให้เห็นว่าโลกเทคโนโลยีนวัตกรรมยังใส่ใจห่วงใยพวกเขาอยู่ การแปลที่ครอบคลุมทั่วประเทศจะช่วยยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำและลดอคติที่เกิดขึ้นในระบบปัญญาประดิษฐ์
บนโลกเรามีประเทศแค่ร้อยกว่าประเทศนะคะ แต่ว่ามีภาษาที่ใช้งานมากกว่า ห้าพัน ภาษาค่ะ ยกตัวอย่างแค่ในอินเดียประเทศเดียวก็มีภาษาถิ่นยิบยิบย่อยๆปาไปแล้วกว่า สี่ร้อย ภาษาค่ะ ทำโปรแกรมแชทออกมาแต่ละทีใช้เวลา coding นานเป็นปีๆนะคะ แต่ว่าล่าสุดที่ Google บอกว่าจะทำให้ได้อย่างต่ำ หนึ่งพัน ภาษา ซึ่งถ้า เอ ไอ ตัวนี้ทำได้ตามเป้าก็จะมีความสามารถในการรับรู้วิเคราะห์แล้วก็เชื่อมโยงภาษาอื่นๆ จนนำไปสู่การแปลได้ทุกภาษาบนโลกนี้ค่ะ
บารัก ตูรอฟสกี้ Head of Product and Design ของ Google ให้ข้อมูลว่า ทุกเดือนมีผู้ใช้เครื่องมือ Google Translate ประมาณ ห้าร้อย ล้านคนทั่วโลก มีการแปลข้อมูลต่างๆ วันละ หนึ่งพัน ล้านครั้ง รวมมากกว่าวันละ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านคำ ส่วนอัตราการใช้ Google Translate ในไทยเติบโตเร็วเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยเฉพาะเว็บ Search ในสมาร์ทโฟนเติบโตขึ้นถึง สี่ เท่าหรือ สามร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุดที่หลายคนกังวลคือคุณภาพการแปล ก่อนหน้านี้ Google เคยให้นักภาษาศาสตร์ทดลองเก็บข้อมูลด้านคุณภาพของ Google Translate ในบางภาษาทั้งหมด สาม ลักษณะ เปรียบเทียบการแปลโดยมนุษย์ แปลโดย จี เอ็น เอ็ม ที ระบบปัจจุบันของ Google และแปลโดยระบบเก่า Phrasebase วางคะแนนคุณภาพเกรดอยู่ที่ ศูนย์ถึงหก พบว่าการแปลที่ดีของมนุษย์ได้เกรดเกือบ ห้า แต่ยังไต่ไม่ถึง หก หรือในระดับที่เรียกว่า Perfect Translation ส่วนการแปลด้วย จี เอ็น เอ็ม ที ได้เกรด สี่ นิดๆ ขณะที่แปลด้วยระบบ Phrasebase ได้เกรด สาม กว่า ยืนยันคุณภาพระบบที่ใกล้เคียงกับ skill มนุษย์ และสะท้อนพัฒนาการโมเดลการแปล Google Translate ที่ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะมาถึง ยู เอส เอ็ม
มันเป็นแบบ topic สำหรับใครที่น่าสนใจมาก เอ ไอ <laughs> It's like นั่นน่าจะมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย ข้อแบบ a bit scary as well เหมือนเอิ่มความ talent ของมนุษย์มันก็ค่อยๆ ลดลงไป เหมือนเราไม่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่า เอ ไอ ทำได้ทุกอย่างเลย So for me it's a bit like, oh my God, that's weird เออในแง่นี้น่าจะดีค่ะ ดีมากๆ เพราะว่าทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเท่ากันที่จะได้เข้าใจ and like understand anything ถ้ามันทำให้คนสื่อสารกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจมากขึ้น ก็รู้สึกว่า yeah, why not, it's like a good thing ค่ะ
การพัฒนาโมเดลให้ครอบคลุม หนึ่งพัน ภาษายังอยู่ในขั้นเริ่มต้น ช่องว่างที่ยังต้องเรียนรู้คือการจัดเรียงรูปประโยคและแกรมมาให้ใกล้เคียงภาษาที่คนใช้มากที่สุด รวมถึงปัญหาเชิงเทคนิคที่ เอ ไอ ยังไม่สามารถวิเคราะห์ภาษาที่มนุษย์ใช้ได้จริงนอกตำรา หรือการแปลภาษาที่ก่อให้เกิดอคติต่างๆในประเด็นทางสังคม ชุดา ลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน